มาดูสถานการณ์ความรักของคนโสดดูเนาะ คนโสดนะ เป็นยังไงบ้าง มีใครเข้ามา Eight of Swords นะคะ หนึ่ง หนึ่งดาบ เดี๋ยวเปิดให้หมดเลย อืม Knight of Cup นี่มาแน่นอนเนาะ คือคุณกำลังเริ่มต้นชีวิตใหม่อะ แล้วทีนี้ เมื่อคุณเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้อะ อ่า คุณมีพลังงานที่ดี ความรักที่ดีก็จะมาหาคุณนะคะ คู่ อ่า King of Cup อืม ผู้ชายใจดี มีวาทศิลป์ในการพูดที่ดีนะคะ ภาพใบนี้ดูสิ รักหมาด้วย อ่า รักหมาด้วยนะคะ รักสัตว์อ่ะ อืม มีคุณ มีคนจ้องมองคุณอยู่นะคะ นี่ไงใช่ไหม มีคนจ้องมองคุณอยู่ ที่อยากจะมามอบความรักให้กับคุณ แต่ตอนเนี้ยคุณกำลังมุ่งทำงานหาเงินมุ่งประสบความสำเร็จในชีวิต เพราะเหมือนคุณปลดแอกปลดล็อกแล้วเนาะ จากการมีคู่ชีวิตอะไรอย่างเงี้ย มีคู่รักตอนเนี้ยคุณก็เหมือนมุ่งมั่นอยู่กับงานจนไม่เหมือนไม่คิดไม่ยังไงอะ บางท่านก็ไม่ค่อยจะเปิดใจให้ใครอะ ก็ได้แต่จ้องมอง นี่ไง เพราะที่ผ่านมาคุณอาจเจอความขัดแย้งเกี่ยวกับเรื่องความรักอะมาเยอะเนาะ อืม Two of Pentacles นี่ไง Two of Pentacles ตอนเนี้ย อ่า คุณต้องการความสุขเห็นไหม อยากกินอะไรก็กิน เนี่ย อยากกินไอติม คือมีภาพเด็กเนี่ย ตอนเนี้ย คุณอยากจะกินไอติมทั้งอันนี้และอันนี้ช็อกโกแลตและวานิลา เผลอๆนะบางคนเนี่ย ลังเลนะ จะเอาใครดีอะ ระหว่างคนเนี้ย คนที่ดู อืม โก้หรูหน่อย ดูหน้าตาดีโก้หรูกับคนเนี้ยก็น่าดูเซอร์เซอร์มากเซอร์เซอร์ดูจิตใจดี มีวาทศิลป์ในการพูดที่ดีอะไรอย่างเงี้ย อาจจะกำลังชั่งใจอยู่ก็ได้ อืม อุ้ย อ่ะ The Magician The Magician นี่ไง คุณจะได้คนที่ฉลาด <laughs> เจ้า อืม เจ้าชู้ไหม ก็อาจจะมีกุ้มกิ่มนะคะ หรือแม้กระทั่งตัวคุณนั่นแหละนะคะ อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ ขอแค่ว่าอย่าไปวนอะไรกลับแล้วกัน อย่าไปวน ตอนนี้คุณก็อาจจะวนคิดถึงสองคนนี้ก็ได้ว่าที่เข้ามาในชีวิตอะ เออ ว่า เอ๊ะ จะยังไงดี จะเริ่มเขียนหนังสือเล่มใหม่กับใครดีนะคะ อืม Four of Pentacles เนี่ยที่ผ่านมาคุณเศร้าโศกเสียใจกอดหมอนอยู่เพียงลำพังนะคะ อาจจะมัวแต่โฟกัสอยู่เล่มใดหนังสือเล่มใดเล่มหนึ่ง โฟกัสอยู่กับแค่คนคนเดียวนะคะ อาจจะทิ้งการรักตัวเองมานานแล้วนะคะ อืม มันก็เลยทำให้คุณแบบว่าเปิดใจยากต่อให้ใครเข้ามา Three of Cups พอคุณโสดแล้วคุณก็แปดปาร์ตี้เต็มที่เลย พอคุณเริ่มตื่นรู้แล้วเนี่ย คุณก็ออกไปสังสรรค์เต็มที่เลยในบางท่านเนี่ย หรือไม่ก็คือทำอะไรให้มันมีความสุขที่สุดอ่ะ อืม Ten of Cups คุณความจริงแล้วคุณอยากความฝันของคุณอาจจะอยากมีครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ อยากจะมีครอบครัวที่อบอุ่น แต่เมื่อเป็นไปไม่ได้เพราะเกิดการขัดแย้งกัน ทะเลาะกันอย่างรุนแรง ไม่รู้ว่าเรื่องอะไร ก็เลยทำให้มันก็เป็นเพียงแค่ความฝัน แต่คุณก็ ถึงแม้ว่าคุณจะทำใจแล้ว แต่ความฝันของคุณก็คืออยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์นะคะ อืม Six of Pentacles คุณจะได้คนที่จะมาอุปถัมภ์ค้ำชูคุณ อาจถ้าเกิดว่าบางคนก็ support เรื่องเงินเลย แต่บางคนก็เป็นผู้ให้และผู้รับเท่าเทียมกันอะ จากเมื่อก่อนคุณอาจจะเป็นผู้ให้ที่มากกว่า แต่ต่อไปเนี้ย คุณจะได้รับ อ่า เป็นทั้งผู้ให้และผู้รับที่เท่าเทียมกัน หรืออาจจะได้มากกว่านะคะ เพราะไพ่ใบนี้คือเหมือน คิดว่าจะมาอุปถัมภ์ค้ำชูเรานะคะ อืม สิ Two of Wands อ่า คุณอาจจะลังเลอะไรสักอย่าง อืม คุณกำลังลังเลกับเป้าหมาย คือคุณตะเตรียมการนะ แค่รอแบบอย่างเช่นเนี่ย ฉันอยากจะไปทะเลมาก ฉันอยากจะไปทะเลมาก แต่ว่าตอนนี้ยังไปไม่ได้เนาะ มันเหมือนเป็นสิ่งที่คุณต้องรอก่อนนะคะ คือวางแผนตะเตรียมไว้ข้างหลังก็มีรูปโลกเห็นไหมคะ อืม วางแผนตะเตรียมไว้ ทำ mind map เรียบร้อยเนาะ เขียนวางแผนเรียบร้อยว่าจะอะไรยังไงก็เหมือน วางแผนทั้งชีวิต ตัวคุณเองว่าจะเอาไงต่อไปแล้วก็ในเรื่องการงานที่คุณอยากประสบความสำเร็จแล้วก็ชีวิตรักนะคะว่า ควรจะเปิดใจให้ใครดีอย่างนี้ก็ได้เนาะอย่างที่บอกว่าจะเอาใครดีอาจจะระหว่างดูคนดูมาสเซอร์กับคนดูแบบ ดูโก้โก้หรูอะไรเงี้ยแต่งตัวดีอย่างเงี้ย smart Seven of Swords Seven of Swords เนี่ย คุณกลัว ใครมีความลับกับคุณอาจจะเป็นคนนี้ก็ได้เพราะมันตำแหน่งเดียวกับอ่าวางตำแหน่งเดียวกันพอดี คนที่ อ่าเป็น Knight of Cup เนี่ยเพราะ Knight of Cup จะมีลักษณะที่ดูเจ้าชู้เนาะ เนี่ยคุณอาจจะกลัวการถูกว่าเขาคนนี้จะมีความลับหรือเปล่าก็ได้นะคะในบางท่านบางเคส อืมหรือไม่ก็ ไม่อยากจะเปิดใจให้ใครเลยอ่ะก็กลัว กลัวคนที่เข้ามาจะมีความลับกับเราอีกอ่ะจะใส่หน้ากากหาเราอีกเนาะเนี่ยเห็นไหมตรงนี้ก็คือหน้ากาก อ่าก็กลัวจะใส่หน้ากากอีกอืม อ่ะ Two of Swords Two of Swords นะคะนี่ Two Two of Swords คุณมีทางเลือกสองทางจริงๆคุณลังเล การลังเลของคุณคุณปิดตาไว้นะคะปิดตา ซึ่งอาจจะไม่รับเลยสักทางก็ได้นะคะ อืม เนี่ย แต่คุณก็ เป็นพลังงานที่แบบว่าบางทีบางคนก็อาจจะไปดูหมอเลยก็ได้หาหมอดูนะคะ อืมว่าจะวางแผนยังไงดีนะคะ แล้วก็ มันเป็นพลังงานที่อาจจะไม่ได้ร้อนใจเท่าไหร่ในการลังเลครั้งนี้เพราะคุณก็ยัง จิบกาแฟจิบชาอยู่เลยนะคะ อืม The High Priestess คุณต้องมีความตื่นรู้ คุณ อ่าจากที่ผ่านมาที่คุณ จะต้องเจอความขัดแย้งอะ ต่างๆนานาเนี่ย ตอนนี้คุณก็อาจจะตื่นรู้ละเพราะอะไร คุณอาจจะเข้าทางศีลทางธรรมตามศาสนาของคุณแล้วนะคะ เนี่ยทำให้เกิดจักระ ที่เจ็ดกลางหน้าผากตรงนี้ เนาะบางคนก็คือแบบโอ้โหดิ่งมากจนต้องเข้าทางธรรม ต้องไปวัดไปปฏิบัติธรรมเข้าทางศีลภาวนา นั่งสมาธิจนตื่นรู้ตอนนี้คุณตื่นรู้แล้วนะคะ จากเรื่องที่ขัดแย้งมาในอดีต Knight of Swords ตอนเนี้ยชีวิตคุณอะ จะมีเป้าหมาย มีเป้าหมายอย่างเดียว ในชีวิตคุณ อ่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการงานความรักคุณจะตั้งเป้าหมายแล้วคุณจะพุ่งไปได้ไกลขึ้น เพราะคุณคิดว่าที่ผ่านมาการมีความรักเนี่ย มันทำให้ฉุดรั้งชีวิตคุณไว้มากเลยนะคะ อืม ฉุดรั้งชีวิตคุณไว้มาก จนตอนนี้คุณต้องรีบ ที่จะมุ่งไปข้างหน้าตามเป้า จุดมุ่งหมายเป้าหมายของคุณไว้นะคะ อ่า จนตอนนี้คุณอาจจะเป็น Queen of Swords แล้วที่แบบ ก็เปิดใจให้คนอื่นอยู่นะ แต่ว่าก็ต้องเลือกอะ คือเลือกแล้วอะ ก็ลด ก็ลดดาบลงมา ไม่ ไม่ได้ตั้งแบบนี้ ไม่ได้ตั้งกำแพงอะ เออ คุณเป็น Queen คุณดูดีสง่าโก้หรูมาก อ่า